Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ชนะโลกนี้ด้วยความดี 1 เปโตรบทที่ 2 ข้อที่ 15 เพราะพระเจ้าทรงประสงค์จะให้พวกท่านระงับความโง่ของคนโฉดเขลาด้วยการทำดี โลกนี้จะโต้เถียงเพื่อเอาชนะคนโง่เขลา แต่พระเจ้าประสงค์ให้เราทำตรงกันข้าม คือทำความดีเพื่อระงับความโง่ คริสเตียนส่วนมากต้องการให้คนเชื่อในพระเยซู แต่เรายังดำเนินชีวิตในความบาป ต้องการให้คนเคารพความเชื่อของเรา แต่เรากลับประนีประนอมกับความบาปในชีวิตประจำวัน บาปเป็นเสียงที่ดังที่สุดในการพยานถึงตัวเราเอง ดังนั้นความดีที่เราทำจะปิดปากความไม่รู้ของคนโง่เขลาด้วยความสัตย์ซื่อที่ไม่อาจปฏิเสธได้ เมื่อผู้เชื่อดำเนินชีวิตอย่างสุจริต อดทน อ่อนสุภาพ และรักผู้อื่น แม้ในยามถูกกล่าวร้าย โลกไม่มีถ้อยคำใดจะโต้แย้งเราได้ วันนี้ให้พระวจนะหล่อหลอมความคิด คำพูด และการกระทำของเราด้วยความดีที่หลั่งออกมาจากชีวิตนั้น จะกลายเป็นคำเทศนาที่โลกไม่อาจปฏิเสธได้ และเป็นพยานอันทรงพลังเพื่อพระสิริของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ